และนี่คือ skin ที่สวยงามที่สุดของนาตาย่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ดูฮะแอนิเมชันในล็อบบี้ต่างๆครับ มีการโบยบินนะฮะ ขึ้นฟ้าแบบสวยๆ รายล้อมไปด้วยกระบี่สีทองนะครับ และจบแอนิเมชันด้วยการพุ่งลงน้ำแบบนุ่มนวลนะฮะ คุณผู้ชมดูความงดงามของลายผ้านะครับ สีเขียวๆมรกตตัดกับลวดลายสีทองนะฮะเนี่ยผมชอบที่สุดเลยนะ ซึ่งสำหรับใครที่อยากได้ skin นี้นะครับไม่ต้องสุ่มนะครับ สามารถจัดได้เลยที่ แปดร้อยเก้าสิบ คูปองนะครับและได้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะครับจะได้รูปโปรไฟล์เอโมจิแล้วก็เอฟเฟกต์สังหารเพิ่มขึ้นมานะครับและนี่คือ rune item พลังแฝงที่ผมจะใช้ไต่ rank ในวันนี้นะครับสำหรับใครที่พร้อมจะไปดูรีวิว skin ในเกมจริงแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม Richman Shop RoV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม RoV ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนสบายมีเงินคืนที่
ต้อง
Richman Shop เท่านั้น เติมได้หลายเกมด้วยนะเอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy Gamer นะครับผม และตอนนี้เราอยู่กับนาตาย่าแกล็ก skin ใหม่นะครับนี่เจอทางด้านของน้องโดเรียด้วยนะครับ และบอกเลยว่าเกมนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามแต่ละตัวนี่ไม่รู้จะวิบวับเยอะกันไปไหนนะครับ คือไม่มีฮีโร่ขาตายเลยนะฮะ และจังหวะนี้แก๊กสวยจ้านะครับ first blood ไป อ่า มาดูกันว่า combo นาตาย่าแก๊กของเรานะจะสู้แบบตี้วิบวับฝั่งนู้นได้หรือเปล่านะ เออ อันนี้ยังดีนะฝั่งตรงข้ามป่าไม่เป็นเอเลนดอร์นะครับ ป่าเป็นตูเลนนะครับ เออ แต่ก็แบบไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ <laughs> ผมเดาได้เลยว่าเกมนี้ผมและนิกนะครับ วันนี้เรากดกันสองคนนะครับ น่าจะมีความสู้ชีวิตพอสมควรนะครับผมแต่ก็เราต้องเชื่อใจแกล็กฮะ เออ ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ไม่โดนเนี่ย ผม skill ว่าวแล้ว <laughs> ตูเลนมันพลิ้วอ่ะ เออ เราต้องเชื่อใจแก๊กครับว่าแก๊กเนี่ยจะดึงมาให้เรา และถ้าแก๊กดึงได้เมื่อไหร่นะเราต้อง skill สอง stun ทันทีครับคุณผู้ชมนะแล้วก็ combo เท่าที่ทำได้นะครับประมาณนี้ อันนี้คือภาพที่อยู่ในหัวนะครับ แต่ความเป็นจริงยังไงเนี่ยอีกอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> โอเคครับไปลุยกันฮะ จังหวะนี้มีแวนอยู่เลนกลางอะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะยำกระจ่อมอะไรโอ้ต้องยำปลาจ่อมนี่ฮากว่าเยอะครับยำกระจ่อมมันคืออะไรวะอ่าโอเคครับตอนนี้เลเวลสามเดี๋ยวเราไป gank ทางด้านฟอเรนติโนกันหน่อยดีกว่าครับนี่เพื่อนเราเปิดเฮ้ยมีรอเรียลด้วยครับผมโอ้โหแล้วฟอเรนติโนตึงจัดครับรำทางด้านของทาร่าล่วงไปก่อนครับแล้ว พีเจวาย skill ว่าวสองทีครับอย่างชอบนี่อ้าวเชื่อใจเพื่อนนะพลังแห่งการเชื่อใจมีคนมาด้านซ้ายครับเป็นตูเลนนะครับผมเออเออเวียนตีเราอย่างสวยทุกคนอารมณ์เหมือนเล่นไฟเย็นในรูปแบบของแท่งนะครับ <laughs> คนดูบอกว่ามึงดูยังไงเป็นไฟเย็นวะเนี่ยเออเอางี้ดีกว่านะครับคนดูมองเห็น ulti นาตาย่าเป็นอะไรนะครับผมคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะจะได้แบบมีอะไรอ่านนะเฮ้ยจังหวะนี้ครับผมรู้ใจลิง
มีคนเคี
ผมรู้ใจลิงแล้วล่อมาครับผมจัดการมันที่สวยงามจัดๆครับ ภาพมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะถ้าผมไปล่อแล้วแบบลิงไม่ตามครับ <laughs> โอเคและนี่ก็คือท่าวาร์ปของนาตาย่านะครับผมแม่ สวยงามนะครับทั้งล็อบบี้ทั้งท่าวาร์ปเอฟเฟกต์ skill ต่างๆนะครับผมคูปองก็ถือว่าโอเคอยู่นะราคาไม่ได้แรงเกินไปนะครับผมว่าถ้าใครเป็น main นาตาย่านี่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผมอ่าจังหวะนี้โอ้โห ทั้งหล่อเลี้ยวทั้งตูเลนผมจะใช้ skill โดนเขาเมื่อไหร่กันครับเนี่ยอาจจะต้องรอให้เขามาบวกใส่ผมนะเออแบบว่าเอาผมจริงอะไรอย่างเงี้ยจังหวะแบบไคนะครับผมอ่าเฮ้ยเพื่อนดึกเอา เอาค้าง ขอโทษครับเมื่อกี้มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับผมเพื่อนเราตายไปสองคนนะครับส่วนทีมเราเก็บได้หนึ่งนะฮะและจังหวะนี้ผมต้องกันป้อมกลางครับเราเล่น mage ห้ามให้ป้อมกลางแตกเด็ดขาดแล้วจังหวะนี้พลังแห่งไฟเย็น เออเก็บได้หนึ่งตัวแล้วหล่อเลี้ยวอุ้ยหลบสวยนะหลบสวยนะเราฟีเกอร์ยำกระหม่อม เอาเรื่องจ้านะผม combo นาตาย่าแกล็กในตำนานมันตำนานจริงๆนะ combo นี้เล่นยังไงก็สนุกเล่นกี่ครั้งก็มันนะและนี่คือฮาเตะที่พยายามจะเคลียร์ creep ครับผมโอ้โหแล้วเขาเคลียร์สำเร็จด้วยถึงขั้นแบบกด ulti เพื่อเคลียร์ creep นะครับอันนี้คือแบบตัวอย่างแนวทางการเล่นฮาตายะฮาตายะที่อะไรวะ <laughs> ฮายาเตะที่ดีนะครับผมอ่าห้ามให้ป้อมกลางแตกเด็ดขาดนะครับถ้าป้อมกลางแตกเนี่ยคือแบบ vision มุมมองในการเล่นเนี่ยจะหายไปเยอะมากๆเลยนะผมแล้วมันจะทำให้เราเล่นยากอ่า แล้วแก๊กสวยจ้ะแล้วไฟเย็นกันหน่อยเพื่อนๆน้องๆอึปั๊บ อ่าฟินว่ะ <laughs> แม่งแบบเป็น combo ที่แบบโคตรดีครับใครเป็นคนคิดคนแรกวะเนี่ยนะครับแกร็กนาตาย่านะครับอ่าจังหวะนี้ตูเลนโชว์ความวิบวับใส่นะครับเฮ้ย skin อะไรวะน่ะ ตูเลนข้างหลังเป็นสีม่วง ผมเคยเห็นมาก่อนเหรือวะ ผมเหมือนผมเฮ้ย ทำไม skin นายมันแบบสีมันเฟี้ยวจังเลยอะฮะอ้าว ล่วงไปเลยครับจังหวะนี้โดนทางด้านของแวน stun เข้าไป <laughs> แวนรับจบนะเป็น carry ที่โกงมากนะครับมีทั้ง stun มีทั้ง ดี พี เอส ที่รุนแรงนะครับผมเล่นง่ายต่างหากนี่เรามาแบบกวนตีทางด้านของฟอเรนติโนครับเฮ้ย ถึงกับหนีเลยว่า แสดงว่าเขากลัว skin เราแน่นอนครับเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมฮายาเตะเฮ้ยวูคองโอเคมีวูคองไปเคลียร์ครับด้านซ้ายฮาร่า warp เข้าเลนกลางครับจังหวะนี้โอเคเพราะฉะนั้นฉันขอประลองยุทธกับฟอเรนติโนตรงนี้สักหน่อยก็แล้วกันนะอืมนี่ยิงเข้าไปเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวแล้วป้อม barrack ซ้ายครับโอ้โหน่าจะมีความผิดพลาดทางเทคนิคเกิดขึ้นนะครับระหว่างลิงกับฮาเตะอย่างแน่นอนนะฮะโอเคไม่เป็นไรเคลียร์ได้อยู่เคลียร์ได้อยู่ โอ้โหแต่ว่า barrack เราเลือดเหลือแค่นี้ เหลือนิดเดียวเองครับผม แสดงว่าฮาเตะฝั่งตรงข้ามนี่เอาเรื่องจัดๆครับมันชนะลิงได้เพราะว่าปกติลิงเนี่ยจะเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างจะชนะทางฮายาเตะนะครับผมแต่ว่าลิงอาจจะเข้าผิดจังหวะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวผมดันซ้ายเพื่อนก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าแวนอยู่เลนกลางนะครับและเหมือนจะโดนขาป้อมด้วยผมเดี๋ยวเราวิ่งไปแล้วเรียบร้อยครับฮาเตะมันเอาเรื่องจริงๆด้วยฮะเดี๋ยวเรามาซ้อนเพื่อนสักหน่อยนะแล้วสาดไฟเย็นเอาไปจังหวะนี้ครับ skill โคตรสวยฮะ ตรงนั้นครับรอเลี้ยวแก๊กหนีดึงมาเพื่อน รอแก๊กดึง สวย เอาเรื่องจัดครับแล้วลิงพยายามโอเคเพื่อน <laughs> การไล่ตูเลนนั้นมีความเสี่ยงจริงๆฮะเขาแบบใครเก่งมากเคลียร์ creep แป๊บครับโอ้โหบอกเลยว่า creep แบบอึดจัดครับมันม่วงไม่เคลียร์ก็ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเขาแตะป้อมเราทีเดียวนี่คือป้อมแตกเลยนะครับผมอ่า บวกกับมันม่วงก็ต้องมาเจอตูเลน skin ม่วงสินะนี่โอ้โห พลิ้วว่ะพลิ้วว่ะเอาเรื่องครับโอเคครับ creep ชุดใหม่มากูเคลียร์เองเพื่อนโอ้โหทาร่าเดินเข้ากลาง แม่งเอ้ยนี่ กูเป็นนาตาย่า offlane แล้วหรือเปล่าเนี่ย คือขอร้องแหละมาดัน wave ซ้ายแทนกูทีเพื่อนเคลียร์บนเสร็จมากลางต่อครับวัยรุ่นนาตาย่าครับจังหวะนี้ไม่สาด skill ใส่คนแล้วครับ creep ก่อน <laughs> เดี๋ยวป้อมแตกครับโอ้โหเหลือเลือดอยู่กระติดเดียวอ่าตรงนี้ครับแกล็กครึ่งหลอดครับดึงเช็คไหมอ่าไม่มีอะไรนะครับผมโอ้โหฮาเต้ แม่งมาหลอยป้อมจนได้ ตรงนี้ครับลอเลียวรอเรียวอืมแม่งได้แก๊กเพื่อนเราโอเคครับได้คืนอยู่บอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้คือถ้าดูจากสกอร์นะครับดูเหมือนว่าเกมเราจะเป็นฝ่ายนำนะแต่ว่าสถานการณ์จริงนี่คือแบบ ออกแนวสู้ชีวิตหน่อยๆ <laughs> ปัญหาคืออยู่ที่ wave นะตอนนี้แบบ wave ทีมเราแบบตกแบบหนักมากนะครับผมหายาเตะบอส map ฝั่งนู้นเอาเรื่องจัดครับ โอ้โห creep ตัวบัลเริ่มครับอ่าช็อตนี้ครับเอาเรื่องอุ้ยดูดโดนฮาเตะด้วยสวยจัดครับแล้วลิงมาทุบโดเรียทีเดียวเพื่อนสวยอ่าครับได้สามครับผมว่า เป็นโอกาสในการบุกบ้านนะฝั่งตรงข้ามตายสามนะแต่ว่าเพื่อนแยกไปเอา dark ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นกันสองคนก่อนได้ครับตรงนี้ รอเพื่อนมาเติมนะครับมาตรงกลางสี่คนครับทีมเราตอนนี้พร้อมที่จะบุกบ้านนะและมีลอเรียวอ้าว
Flicker
flicker ออกเลยว่ะ นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องรอ creep นิดนึง นะครับลิงกำลังดันขวาอยู่นะครับตรงนี้เราเป็นสี่ต่อห้านะ ค่อยๆเล่นได้นะหรือว่ารอแก๊กดึงก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องรีบนะครับอ่าดึงว่าวไม่เป็นไรครับรอ cooldown ใหม่เราก็โป๊ไปก่อนครับแต่ว่าเหมือนเขาจะเล่นนะยังไงครับอาเตะอืมถ้าเป็นผมผมน่าจะเสี่ยงกูได้บิดนะแล้วก็ skill สองออกนะเมื่อกี้ถ้าผมเป็นฮาเตะนะครับแต่จังหวะนี้เหมือนเขาเล่นแถวแถว blue เรานะไม่รู้ทำไมโป๊กฮาเตะไปก่อนครับ อย่างเชิงกันจะจัดอ่ะสองทีมนะฮะ โอเคครับต้องถอยก่อน stun ไว้ฮะ skill ulti เรียบร้อยได้ฮะเตะมาหนึ่งตัวครับถือว่าสวยเลยแต่ว่าเดี๋ยวนะฟอเรนติโนเนียนดัน creep กลางครับหวังว่าจะได้ป้อมเราฝันไปเถอะนะฮะตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจอยู่จะไม่ยอมปล่อยป้อมกลางแตกเด็ดขาดครับผมคือสำหรับผมนี่ป้อมซ้ายป้อมขวาแตกนี่ยังพอทนนะครับป้อมกลางห้ามแตกเด็ดขาดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับอ่าแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าเพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยดูแล wave creep ซ้ายและขวาได้ได้ดีขึ้นนะครับลิงดันซ้ายแวนดันขวานะครับแต่ว่าแวนเนี่ยอาจจะอันตรายนิดหนึ่งแล้วพอทำ wave ได้สวยเนี่ย team fight คนเราจะเยอะกว่านะครับแล้วแก๊กดึงสวยครับไปก่อนเลยรอเลี้ยวจังหวะนี้ตูเลนนะครับสวยฮายาเตะเก็บลิงไปได้ครับ ulti มันยังรอดไปได้ว่ะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามตายสามครับทีมเราตายแค่ลิงคนเดียวครับแล้วเลือดเต็มกันหมดเลยด้วยสวยครับจังหวะนี้อ่าฝั่งตรงข้ามเหลือแค่ทางด้านของฟอเรนติโนกับฮายาเตะนะครับผมว่าไหวนะเดี๋ยวผมจะเคลียร์ creep เป็นหลักนะครับส่วนแวนก็ให้ทำการตีป้อมไปฮะค่อยๆดันผมว่าจบได้ครับสบายๆครับจังหวะนี้เออฟอเรนตัวแตกครับเหลือฮายาเตะอ่า stun ได้ครับอืมนิดเดียวสวยได้ฮาเตะครับตีป้อมอ้าวชิบหายแล้วแวนกูแตกไม่เป็นไรครับมีทาร่าตีป้อมอยู่ตีป้อมไปครับจังหวะนี้เอ้าโอ้โหน้องโดเรียเคลียร์ creep ไหวว่ะครับช็อตนี้ก็อสเลเยอร์เกิดแล้วลิงมีการปะทะครับแต่ว่าผมต้องไปเคลียร์เลนกลางอะดิฮาเตะว่ะผมว่าผมไหวผมว่าผมไหวมาเดมาเด stun นะเอ้าเฮ้ยมีโดเรีย ulti สองรอบแล้วก็แพ้ขอโทษครับ